พระอภัยมณี ตอนพระอภัยมณีหนีนางเลี้ยงดูมาจนอายุได้8 ปี จึงให้ชื่อว่าสินสมุทร วันหนึ่งนางผีเสื้อสมุทรออกจากถ้ำไปหาอาหาร ฝ่ายสินสมุทรซึ่งรักพ่อมากกว่าแม่ เห็นพระอภัยหลับอยู่ ก็หนีไปวิ่งเล่นในถ้ำ เห็นแผ่นหินปิดปากถ้ำไว้ จึงล้อมเข้าผลักเล่น แต่ด้วยมีกำลังมากก็พังออก มองไปเห็นที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ตื่นตาตื่นใจ ออกวิ่งเล่นและว่ายน้ำด้วยความสนุกสนาน จนไปพบเงือกเข้าก็แปลกใจ เห็นเป็นครึ่งคนครึ่งปลา จึงจับให้พระบิดา พระอภัยทราบว่าสินสมุทรมีกำลังมาก สามารถผลักแผ่นหินที่ปิดปากถ้ำออกได้ ก็ตกใจบอกว่าถ้าแม่ของสินสมุทรรู้จะโกรธ ด้วยคิดว่าจะพาพระบิดาหนี ฝ่ายนางผีเสื้อเมื่อจะพรากจากลูกผัว คืนนั้นได้เกิดฝันว่า เทวดาที่อยู่เกาะนั้นมาทำลายถ้ำ และเอาค้อนทุบนางจนแทบถึงชีวิต จากนั้นได้ควักดวงตาไปด้วย เมื่อนางตื่นขึ้นจึงเล่าความฝันให้พระอภัยฟัง และขอทำนายฝันให้ด้วย จึงแกล้งทำนายฝันว่าเป็นฝันร้ายนัก แล้วแกล้งทำโศกเศร้าแนะนำให้นางผีเสื้อสะเดาะเคราะห์ นางผีเสื้อก็เชื่อและ ออกไปอยู่ที่เขาใหญ่
พระโฉมยง องค์อภัยมณีนาถ เพียงประภาสพิดูลเหลือแสง เหล่าสลางเหลือสลางใจกลางกลางไขว่เครื่องทางไม้พายในสายชน ชนาคอยู่คู่ชนา ไม่ขาดคู่ ขึ้นคลองไทยขึ้นคลองนครสวรรค์ หัวทินทางทางสูงเข้าแสงวน บ้างผุดพ้นฟองน้ำบ้างดำจร กระโหเรียงเคียงกระโห ขึ้นโบกหา ลอยสลางกลางกระแส แลสลอน มังกรเกี่ยวเลี้ยวลอดกอดมังกร ประชุมจรแว้งวนขึ้นวนเวียน
กลับมายังถ้ำ เห็นประตูถ้ำเปิดอยู่ เข้าไปดูไม่พบใครก็ตกใจ แลดูปี่ที่เป่า ก็หายไป ด้วย ก็รู้ว่าพากันหนีนางไปแล้ว มีความเสียใจมาก ที่ทั้งผัวและลูกหนีไป แล้วเกิดความโกรธ ออกตามดูร่องรอยในมหาสมุทรก็ไม่พบ จึงเรียกสมุนของตนที่เป็นปีศาจภูตพรายมาซักถาม พวกผีเกิดอะไรขึ้น ฝ่ายเงือกก็รู้ว่านั่นคือฤทธิ์ของยักษ์ จึงได้ตอบพระอภัยไปว่า นางยักษ์กำลังตามมา คงจะทันกันในวันนี้ ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรตามมาได้3 วันก็ตามทันผัวกับลูกน้อย ชินสมุทรได้เห็นมารดาในร่างเดิมไม่ใช่ร่างนิมิตที่ตนเคยเห็น ก็สงสัยออกขวางกลางน้ำ แล้วร้องถามนางผีเสื้อสมุทรด้วยความสงสัย
นี่สัตว์น้ำหรือสัตว์บก ทำไมดำนักหนา ที่ตามมาต้องการอะไร
นางผีเสื้อสมุทรได้ยินคำพูดของลูก ก็นึกให้โอสู จึงตอบไปว่าตนไม่ใช่ชาติยักษ์ เมื่ออยู่ในถ้ำไม่ได้แปลงร่าง ฝ่ายโยคีที่อยู่บนภูเขา มาเห็นพระอภัยหนีผีเสื้อสมุทรมาถึงฝั่ง นางผีเสื้อตามมาทันเกือบจะจับพระอภัยได้ แต่นางผีเสื้อไม่ฟังและโกรธต่อว่าด่าทอพระโยคีด้วยคำหยาบต่างๆ ด่ารวมไปถึงเรื่องสาว ว่าอย่ามายุ่งเรื่องผัวเมียคนอื่น พระอภัยเห็นท่าทีไม่ดี จึงได้กล่าวเตือน